ยิงพระองค์ก็จะค้นพบว่าความรักหรือความพอใจเนี่ยเป็นมูลเหตุแห่งทุกข์ทั้งปวงเลยและบอกว่าทุกใดๆในโลกนี้เนี่ยทุกทั้งหมดนั้นมีเพราะฉันทะคือความพอใจเป็นเหตุเพราะว่าฉันทะเป็นมูลเหตุของความทุกข์ทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันอนาคนตพระแล้วพระองค์กลัสวไปอย่างไรนะคะในรายละเอียดแล้วพระองค์ก็แยกประเภทให้เราสังเกตลักษณะของความรักความเกลียดที่เกิดขึ้น ลองบอกว่าจิตมนุษย์เนี่ยมีสี่อย่างนะมีรักเกิดจากรักมีเกลียดเกิดจากรักมีรักเกิดจากเกลียดแล้วก็มีเกลียดเกิดจากเกลียนดะรักเกิดจากรักเนี่ยลองอธิบายว่าถ้าบุคคลที่หนึ่งนะรักบุคคลที่สองแล้วมีบุคคลที่สามมา ปฏิบัติดีต่อบุคคลที่สองที่เรารักเราจะพึงพอใจบุคคลที่สามทันทนะีแต่ถ้าเรารักบุคคลที่สองอยู่แล้วบุคคลที่สามมาปฏิบัติไม่ดีทําไม่ดีพูดไม่ดีทําไม่ดีกับบุคคลที่สองที่เรารักเราจะเกลียดบุคคลที่สามทันทีนี่เรียกว่าเกลียดเกิดจากรักเห็นนะเกลียดได้นะเพราะความรักที่มีนะ และรักก็มีได้นะเพราะความรักที่มีส่วนถ้าบุคคลที่หนึ่งเกลียดบุคคลที่สองอยู่แล้วมีบุคคลที่สามมาพูดไม่ดีทำไม่ดีต่อบุคคลที่สองที่ยอมเกลียดยมจะรักบุคคลที่สามทันทีเพราะเราเกลียดคนนี้อยู่แอ่ฉันเกลียดมันมานานนะนะเออใช่มีคนมาร่วมเกลียดด้วยเนี่ยถูกใจมากเลยนะแถมด่าแทนเราให้อีกใช่ไหมอ่า แต่ถ้ามีบุคคลที่สามมาพูดดีทดําดีกับคนที่ยอมเกลียดย่อมจะเกลียบบุคคลที่สามทันทีเลยเกลียดด้วยคนนี้คนไม่ดีไปช่วยเขาทําไมไปพูดดีเขาทําไมไปทําดีเขาทาไมใช่ไหมเนี่ยนี่คือความรักความเกลียดที่มีอยู่สี่อารมณ์ในมนุษย์ในโลกซึ่งสียอารมณ์นี้จะดับไปได้ในสมาธิสี่ขั้นแรกคือ ชั้นหนึ่งสองสามและสี่หรือเป็นพระหลานเป็นพระหลานนี่คือถาวอแต่ถ้าสมาธิก็คือดับได้ชั่วคราวในสมัยนั้นพระองค์ก็บอกว่าตัวชันทะเนี่ยเป็นเหตุให้เราเกิดอุปทานความคิดเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์พระองค์บอกว่าีสคือทั้งหลายถ้าเธอพอใจผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วผู้หญิงคนที่เธอพอใจไปพูดจาละลิกซิกซีเล่นหัวกับผู้ชายอื่นเธอจะรู้สึกพอใจไหมพิสุปบอกไม่พอใจเป็นข้ออะไรพิสุบอกเพราะเรามีฉันท่าความพอใจในผู้หญิงคนนั้นผู้ยญ้าถามอีกแล้วถ้าเธอละความพอใจในผู้หญิงคนนั้นได้แล้วผู้หญิงคนนั้นไปพูดละลิกซิกซีเล่นหัวกับผู้ชายอื่นแล้วเธอจะรู้สึกยังไงก็รู้สึกเฉย เป็นเพราะอะไรเพราะเธอวางความพอใจในสิ่งสิ่งนั้นได้นะพระเจ้าจึงบอกว่านี่แหละฉันทะเป็นมูลเหตุของความทุกข์เพราะว่าความพอใจเนี่ยมันจะสร้างความทุกข์ให้เกิดขึ้นเพราะสิ่งที่เราพอใจมันจะไม่อยู่คงที่สิ่งที่เราพอใจมันจะมีการเปลี่ยนแปลงใช่ใช่เพราะความพอใจของเราจะพอใจอยากให้ทุกอย่างคงที่ความรักต้องคงที่ นี้ต้องคงที่ความดีเธอต้องคงที่แต่พอสิ่งนั้นเปลี่ยนแปลงปุ๊บความทุกข์จะเกิดขึ้นรู้จักเห็นสัจจากความจริงแค่ดูจิตของตนเองว่าจิตของตนเองก็ยังเปลี่ยนแปลงเลยเวลาจิตคนอื่นเปลี่ยนแปลงจะได้ไม่โมโหโธทามากเพราะว่าจิตเราก็เปลี่ยนแปลงเหมือนกัน